สวัสดีค่ะก่อนสงกรานต์ทัดพามาดูรถหล่อๆก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันช่วงวันหยุดนะคะ คันนี้นะคะเป็น XLT ทุกคนเกียร์ออโต้ราคา 944,000 บาทแต่งหน้าแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูจุดแรกเลยค่ะว่าทัดแต่งอะไรให้บ้างนะ ตัวนี้นะใส่เป็นกระจังหน้าสุดฮิตของสาขาเกษตรนวมินทร์นะคือกระจังหน้า Raptor V6 ทุกคนมาพร้อมกับฟอนต์สีดำขอบสีแดงนะ FORD นะและไฟ mini light ค่ะเป็นไฟ LED นะ เวลาสตาร์ทรถนะคะ ไฟเขาจะติดนะเลือกได้เลยชอบเป็นสีขาวสีส้มหรือว่าสีเหลืองค่ะทุกคน หลังจากนั้นถ้าใส่ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ และตัวด้านข้างนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ด้านข้างถ้าใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อให้เรียบร้อยพร้อมกับลวดลายมีบุตรนะ และสิ่งสำคัญที่ทาจากจะให้ดูก็คือล้อค่ะ ทุกคน ทุกคนดูล้อนะคะ เป็นไซส์ oversize ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีการยก 2 นะคะ แล้วก็ใส่ล้อ oversize ใส่แม็กไซส์20 ออฟเซ็ตลึกๆ 44 เลยค่ะ ใส่เข้ากับยางอัสโตรนะคะ MT คือวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ พร้อมตะกุยออฟโรดได้สบายๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวทัดพาดูด้านข้างตัวรถนะคะ ใครที่ชอบแนวการตกแต่งนะคะ แบบ clean clean นะคะ ใส่ roll bar เข้าไปนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ลวดลายสติกเกอร์อะไรเลย ก็สามารถแจ้งทัดได้นะ ก็มีความแค่สุขุมนุ่มลึกอีกแบบหนึ่งนะคะครอบไฟท้ายทัดก็ตกแต่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านท้ายของเขาแน่นมากทุกคน ด้านท้ายแน่นๆแบบนี้ถ้าใส่ข้อฝาท้ายนะคะของ FORD ค่ะ เพิ่มมิติด้านท้ายของตัวฝากระโปรงรถนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ XLT คันนี้จะบอกว่า XLT อ่ะจะไม่มีขายแล้วนะทุกคนต้องรีบเป็นเจ้าของได้แล้ว XLT รุ่นนี้เขามีตั้งแต่เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีดราคาอยู่ที่ 94,000 บาทค่ะ และเกียร์ออโต้คันนี้นะคะอยู่ที่ 944,000 บาททุกคนใครชอบแต่งหรือไม่แต่งคุยกันก่อนได้ วันนี้ทัดขอลาแล้วค่ะ